โอกาสคือสิ่งที่ใครทุกคนบนโลกต่างต้องการ พอหาคิดจะทำอะไรแต่ว่าไม่มีโอกาสจะได้ทำได้โชว์ฝีมือเลย แม้ว่าจะเก่งกาจมากแค่ไหนก็ไม่มีทางที่ใครจะได้เห็นแน่นอน เช่นเดียวกับโลกของฟุตบอล ที่หากว่านักเตะไม่มีโอกาสได้ลงสนาม ไม่มีโอกาสลงเล่นเลย แน่นอนว่าไม่มีใครที่จะได้เห็น และนี่ก็คือคลิปห้านักเตะที่เกือบจะร่วง เพราะว่าไม่ได้รับโอกาสลงเล่นมากเท่าที่ควร ก่อนจะกลายเป็นห้าสุดรุ่ง หลังจากพวกเขาย้ายทีม และได้รับโอกาสลงสนามอย่างเต็มที่ เรื่องทั้งหมดมันจะเป็นยังไงนั้นก็ไปดูกันได้เลย เริ่มกันที่คนแรกเควินเดอะบรอยน์ในสมัยดาวรุ่งพุ่งแรงเควินเดอะบรอยน์ถูกเชลซีคว้าตัวมาร่วมทีมหลังจากโชว์ฟอร์มได้อย่างเร้าใจในลีกบ้านเกิด แต่ทว่าก็เหมือนดาวรุ่งคนอื่นๆที่โอกาสลงเล่นชุดใหญ่น้อยนิดมหาศาล เขาจึงโดนปล่อยตัวยืมเป็นว่าเล่น และแทบจะไม่ถูกใช้งานในการเล่นให้กับเชลซีเลยทำให้โอกาสได้โชว์ฝีเท้าจึงแทบจะเป็นไปไม่ได้ จนในที่สุดเดอะบรอยน์ตัดสินใจขอแยกทางย้ายออก เพื่อโอกาสลงเล่นฟุตบอลตามที่เขาต้องการ และเมื่อเขาได้ลงสนามตามที่ใจคิด ฟอร์มระดับโลกก็ปรากฏกับโวล์ฟสบวร์ก ที่เขากลายเป็นตัวหลักของทีมตั้งแต่ก้าวเข้ามา และด้วยผลงานที่โดดเด่นเขาจึงอยู่ที่นี่ได้เพียงปีเดียวเท่านั้น ก่อนที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะมาซิลตัวไปครอบครอง จากนั้นโลกฟุตบอลก็ได้ก่อกำเนิดสุดยอดมิดฟิลด์ที่เก่งกาจขึ้นมาอีกคน เดอะบรอยน์จากที่เก่งอยู่แล้ว การมาอยู่กับเรือใบสีฟ้าเขายังเก่งขึ้นได้อีกเยอะ จนกลายเป็นเสาหลักพาทีมกวาดแชมป์มากมายนับไม่ถ้วน แล้วตัวเขาเองก็ได้กลายเป็นสุดยอดนักเตะอย่างไร้ข้อกังขาเควินเดอะบรอยน์ มาต่อกันอย่างคนที่สองมาร์ตินโอเดการ์ดก่อนที่โอเดการ์ดจะกลายมาเป็นผู้นำสุดแกร่งของอาร์เซนอลในปัจจุบัน อดีตนั้นเขาเกือบจะต้องจบชีวิตนักฟุตบอลลงแล้วจากการโดนดองเป็นผักอยู่ที่เรอัลมาดริด โดยย้อนไปในช่วงดาวรุ่งวัย สิบสี่ถึงสิบห้า ปี โอเดการ์ดถูกยกย่องไปทั่วทั้งวงการ ว่านี่คือนักเตะที่น่าจับตามองเอามากๆ กับพรสวรรค์ฝีเท้าที่มีของเจ้าตัว จนยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปอยากจะได้ไปครอง ก่อนที่จะเป็นราชันชุดขาวซีลตัวไปในที่สุด แต่นั่นมันคือเส้นทางฝันร้ายของเขาอย่างแท้จริง เพราะบทบาทที่ได้รับคือการได้เล่นอยู่ทีมสำรองเป็นหลัก แทบจะไม่มีลุ้นได้เล่นชุดใหญ่อย่างที่ใฝ่ฝัน และยังโดนปล่อยยืมตัว สี่ ปีซ้อนกับ สี่ ทีมมายาวๆ ก่อนในที่สุดอาร์เซนอลที่ยืมตัวมาก็ได้ตัดสินใจขอซื้อขาด และมันก็คือการตัดสินใจที่ดีที่สุดครั้งหนึ่งของสโมสรเลยก็ว่าได้ พอการเข้ามาของโอเดกาช่วยยกระดับทีมขึ้นมาอย่างทันท่วงที ด้วยความสามารถที่พัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะการสร้างสรรค์เกมที่เยี่ยมยอดกับฝีเท้าที่ดีมากๆอยู่แล้ว บวกกับความเป็นผู้นำที่ทำให้เขาขึ้นมาเป็นกัปตันทีม นี่คือนักเตะที่ปืนใหญ่จะขาดไม่ได้เลยในเวลานี้ แล้วตัวของโอเดกาดเองก็ได้ขึ้นมาเป็นกองกลางอีกคนของยุค ที่ใครต่อใครต่างชื่นชมฝีเท้า เป็นนักเตะอีกคนที่หลายทีมอยากจะมีไว้ครอบครองมาร์ตินโอเดกาด คนที่สามโคพาเมอร์ พาเมอร์ถูกจับตาอย่างมากในฐานะดาวรุ่งอังกฤษฝีเท้าดีที่กำลังมาแรงแซงทางโค้งจนถูกจับจ้องและคาดการณ์ว่าเขาจะขึ้นมาเป็นเสาหลักของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อย่างแน่นอน แต่ว่าความคาดหวังนั้นก็ไม่เกิดขึ้นจริงเพราะว่าพาเมอร์กระหายที่จะลงสนามในเกมระดับสูงแต่ว่าเป๊ปกวาร์ดิโอลาบอกให้เขารอไปก่อนตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมนัก ดังนั้นแล้วพาเมอร์ที่ไม่เห็นด้วยในเรื่องนี้ได้ร้องขอย้ายทีมเพื่อโอกาสลงสู่สนามแล้วเชลซีที่พร้อมจะมอบสิ่งนั้นให้ก็ได้เข้ามาและยื่นข้อเสนอที่ต้องการและมันก็ได้กลายเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดครั้งหนึ่งของสโมสรในรอบหลายสิบปีเพราะว่าพาเมอร์มีฝีเท้าที่ฉกาจยอดเยี่ยมอยู่แล้วเมื่อมีโอกาสลงเล่นต่อเนื่องเขาก็ได้พัฒนาความสามารถที่มีให้มันงดงามเข้าไปอีกจนสามารถวาดผลงานออกมาได้อย่างสุดยอดแบกทีมเอาไว้ด้วยตัวคนเดียวกลายร่างจากดาวรุ่งสู่ซูเปอร์สตาร์ได้ในพริบตากลายเป็นกลจักรสำคัญของเชลซีและทีมชาติอังกฤษที่ขาดไม่ได้เลยผลงานของเขาสถิติต่างๆของเขาต้องบอกว่าสุดในสุดอย่างแท้จริงแล้วก็มีข่าวตามมาอยู่เรื่อยๆว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้อยากจะคว้าตัวกลับไปเพื่อทดแทนเควินเดอบรอยน์ในอนาคตคนที่สี่ปอป็อกบานี่คือสุดยอดกองกลางดาวรุ่งที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคนหนึ่งในสมัยที่ยังอยู่กับแมนยูปอกบาโชว์ฝีเท้าได้อย่างเอกอุในเวลานั้นจนถูกหมายตาว่าจะขึ้นมาสู่ชุดใหญ่ของทีมได้ในไม่ช้าแต่ทว่าในตอนนั้นปีศาจแดงที่มีทีมที่แข็งแกร่งอยู่แล้วอัดแน่นไปด้วยนักเตะฝีเท้าดีมากมายทำให้ไม่มีพื้นที่ว่างพอสำหรับดาวรุ่งอย่างเขาที่อยากจะลงเล่นอย่างที่สุดทำให้ปอกบาตัดสินใจย้ายออกจากทีมไปอยู่กับโยเวนตุสในเวลาต่อมาและมันก็คือการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดของเขาพอจากนั้นปอกบาก็พัฒนาฝีเท้าขึ้นมาอย่างรวดเร็วด้วยทักษะฟุตบอลขั้นสูงจนขึ้นมาเป็นนักเตะแถวหน้าของโลกได้อย่างฉับพลันแล้วเขายังก้าวมาเป็นกำลังหลักของทีมชาติฝรั่งเศสไปสู่ตำแหน่งแชมป์โลกได้เลยด้วย แล้วปอกบาก็ก้าวขึ้นมาเป็นซุปเปอร์สตาร์อย่างเต็มตัวจนถูกยักษ์ใหญ่หลายทีมตามจีบไม่เว้นแต่ละวันกระทั่งเป็นแมนยูทีมเก่าที่ต้องยอมกลืนน้ำลายตัวเองควักเงินมูลค่าสูงถึง แปดสิบเก้า ล้านปอนด์มาร่วมทีมทั้งทั้งที่ตอนปล่อยออกไปนั้นคือการปล่อยฟรีแบบไม่มีค่าตัว มายังคนสุดท้ายของคลิปนี้โมฮัมเหม็ดซาลาห์ ซาลาห์เคยมาเล่นในอังกฤษก่อนแล้วในช่วงที่มาค้าแข่งกับเชลซีแต่ว่าตอนนั้นแทบไม่มีใครจะรู้จักเขาเลยเพราะว่าโอกาสลงสนามสุดน้อยนิดในยุคมูรินโญ่ ที่แทบจะไม่มีอะไรเป็นที่น่าจดจำท้ายสุดเขาก็ต้องระเหตุกลับไปยังอิตาลีอย่างน่าผิดหวังแต่การมาเล่นที่โรม่าทำให้ซาลาห์กลายเป็นอีกคนเขาคือนักเตะที่ฉายแววได้อย่างสุดแจ่มการเล่นเกมรุกที่เร้าใจทักษะฟุตบอลที่หาตัวจับยากคนหนึ่งของโลกทางใดนั่นเองเป็นลิเวอร์พูลที่ได้เข้ามาและซิลตัวไปเข้าทีมและมันก็คือจุดเริ่มต้นตำนานอีกบทอันยิ่งใหญ่ของสโมสร การเข้ามาของซาร่าทำให้เกมรุกของหงแดงสุดน่ากลัวสุดอันตราย เขากำลังมีฟอร์มที่ดีอยู่แล้ว มาที่นี่ยังดีมากเข้าไปอีก เรียกได้ว่าสุดของสุดยอด นับได้ว่าซาร่าพัฒนาขึ้นแบบไม่มีตก ขึ้นแท่นกลายเป็นขวัญใจคนใหม่ของทีมอย่างรวดเร็ว ทั้งยังสร้างสถิติสุดยอดขึ้นมามากมายด้วยฝีเท้าของตัวเอง ช่วยทีมกวาดแชมป์สำคัญมากมายในยุคของเขา ทั้งยังพัฒนาจนขึ้นมาเป็นซุปเปอร์สตาร์อีกคนของวงการฟุตบอลโลก แล้วเขายังเป็นนักเตะที่ฟอร์มแทบจะไม่ตกเลยในแต่ละปี จัดได้ว่าเป็นดีลที่ดีสุดในรอบหลายสิบปีของหงแดงอย่างแท้จริงโมฮัมเหม็ดซาลาห์ และนี่ก็คือ ห้า เกือบร่วงก่อนย้ายสู่ ห้า สุดรุ่ง ก็เหมือนเดิมครับหากว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจเล็กๆให้กับฟุตบอลแฟนโซนกันด้วย และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ